เมื่อโลกกำลังเปลี่ยนผ่านสู่สังคมดิจิทัล True ร่วมกับ GSMA สมาคมผู้ให้บริการเครือข่ายโมบายทั่วโลก เปิดตัว Open Gateway API เป็นครั้งแรกในประเทศไทย เพื่อสร้างการเติบโตให้ระบบเศรษฐกิจดิจิทัล GSMA Open Gateway API เป็นการสร้าง interface ของแอปพลิเคชัน ที่ใช้มาตรฐานเดียวกันทั่วโลก เพื่อให้นักพัฒนาและองค์กรต่างๆ สามารถเข้ามาเชื่อมต่อ ใช้ฟังก์ชัน และบริการต่างๆ บนเครือข่ายมือถือที่ใช้ interface เดียวกันได้ เป็นการปฏิวัติดิจิทัลครั้งใหม่ในประเทศไทย
เราก็จะร่วมกับโอเปอเรเตอร์ชั้นนำทั่วโลกที่เข้ามาร่วมกับโครงการนี้นะครับ เราเปิดโอกาสให้คู่ค้าของเราหรือธุรกิจหรือนักพัฒนาต่างๆ มีโอกาสที่จะมาใช้ประโยชน์เข้ามาต่อเชื่อมกับระบบดีๆ ของเราโดยใช้มาตรฐาน GSMA ที่เป็นมาตรฐานโลก มันเป็น Ecosystem ใหม่ที่ช่วยเพิ่มโอกาสให้ทางธุรกิจจะทำให้เกิดการพัฒนาแบบก้าวกระโดด
I think first of all, as a first mover, we want to collaborate and basically equip the business community to enhance their customer experience and a much safer use of digital services.
Globally, we recognize that it's the developer community and industry and enterprise that's gonna drive the new generation, the new era, five G and beyond, transform economies. It's gonna be driven by giving them the power of the network to develop their solutions.